สวัสดีครับวันนี้เราต่อที่ Minecraft Hardcore แล้วมาตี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 ฮะเรามาต่อที่ Minecraft Hardcore part ที่20ไม่ Minecraft Hardcore Minecraft Pixelmon <laughs> ใน mod โปเกมอนนะฮะโอเคครับก็มาอยู่กับพวกเหมือนเดิมครับ หน้าเดิมๆครับ พวกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะฮะก็
อันยองฮะ
อันยองครับ อันยองคงรู้นะครับ ใครนะฮะไม่ต้องบอกคงรู้ครับ อันยองฮะถ้าอันยาวอะครับ ติดเลทอีกแล้วโอ้ขอโทษ ขอโทษครับ
พี่บอสครับ
พาติดเลทตลอดเลย นิสัยไม่ดีฮะ
พี่บอส เมื่อกี้ที่เราลงเหมืองนั้นพี่บอสได้ขุด obsidian มาปะ
Obsidian ไม่ได้ขุดมาครับเฮ้ยต้องใช้ obsidian ด้วยเป็นส่วนล่าง โอ้ย
เอาละ
6 ชิ้น
เดี๋ยวมา
งาน
ต้องใช้ obsidian
เพชร ใช่ obsidian ขุดเพชรนะ
ไอ้เครื่องทำมือทูเราไม่เอาหรอก
ไม่เอาไม่เอา
แต่ว่าผมจะทำเครื่องทำฟอสซิลต้องใช้
จะไปดูครับว่าฟอสซิลผมเป็นฟอสซิลอะไรครับ
เริ่มปรากฏการณ์
ผมก็ไม่รู้แล้วครับแต่ที่รู้ผมต้องการของ
ตอนนี้เรารู้สึกว่าได้บอลได้ครึ่งบอล18 ลูกแล้วฮะ
พี่บอสเริ่มปรากฏการณ์แล้วนะ
อะไรอ่ะ
เหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์ที่น่ารำคาญมากสำหรับคนทำฟาร์ม
ทำไมอ่ะ
เมล็ดแม่งเยอะ
<laughs>
เนี่ยแป๊บแป๊บแป๊บเต็มแล้ว60 กว่าชุดโอ้หนึ่งชุดเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ตอนแรกๆอ่ะมันไม่ทันหลังๆอ่ะ
ใช่
มันจะเยอะเกิน
เดี๋ยว part นี้เรารู้สึกว่าถ้าเราไปล่า เราคงมีบอลเราคงมีโปเกมอนในดวงใจที่เราเล็งไว้แล้วใช่ไหมพี่ ผมก็มีโปเกมอนในดวงใจของผมแล้วที่ผมเล็งไว้แล้วเหมือนกัน
เออ ของผมไอ้จับตัวนั้นฮะ
ตัวไหนพี่
เจอตัวไหนก็ชอบตัวไหนน่ารักจับอะ
จับเอาแค่น่ารักไว้ก่อน
เอาความน่ารักตัดสินเนี่ย
เอาน่ารักตัดสินนะสกง skill status เดี๋ยวเก็บใหม่ได้นะฮะ
ครับ
ยัดมันได้ครับไม่เป็นไร
สุดท้ายเน่าฮะ
<laughs> น่าก็ ต้องทิ้งหรือว่าต้องหาแผ่นเขาเรียกแผ่นอะไรพี่แผ่น skill นะ
PM
ใช่ TM Top Up นะฮะ คนละเรื่องละ TM นะฮะก็คือแผ่น CD นะเป็นแผ่น TM skill นะฮะTM ทำไมเขาอยากได้ TM ไฟล์จังเลยพี่
นะ
TM ไฟล์มีด้วยเหรอใน mod เนี้ย
Fly เหรอ
อืม
ใช่บินอะ
อ่ะ Fly มันกัน skill มุดดินของไอ้นั่นได้ตุ๊กตุ่น
skill อ๋อแต่เอาไปใช้
skill
กับโปเกมอนตัวอื่นไม่ได้ไหมเหรอพี่
เอ้ยพี่
เป็นบางตัวไหมเหรอ
ไอ
หรือ
มุดดินอะ
ปกติฉันเล่นทุกคนได้ Fly นะฮะ
ไอมุดดินอะ แค่เป็นโปเกมอนที่บินได้มันก็โจมตีไม่ได้แล้วไม่ใช่ไอ้ท่าขุด
ใช่ครับอีกอย่างนึงคือ Earthquake การ Earthquake ได้
ฮะ
skill เขย่าพื้นนะฮะของคนธาตุไฟมั้งรู้สึกจะไม่ผิด ไอตัวที่เป็นนั่นน่ะไอตัวนั่นน่ะตัวที่เป็นหมูย่างอ่ะที่เรียกหมูย่างนะ
โต
อ๋อคาบูคาบู
ที่มันแผ่นดินไหวใช่ปะ
ใช่ครับ
โคคาบูโคคาบู
ไอตัวตุ่นดิกก็ทำได้นะ
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกว่ายิ่งไวครับเวอร์ชันโปเกมอนยิ่งเพิ่มสูงขึ้นโปเกมอนหน้าตาแปลกเราเริ่มแบบว่าไม่รู้จักกันนะพี่
เออ มีความรู้สึกว่าเดี๋ยว น้องโมตีดีกว่ามันได้ไว
ครับพี่
เดี๋ยวนะชิ้นส่วนให้
ผมตีได้ปะ พี่ผมได้ไปทั้งหมด55อันแล้วเนี่ย
อ่ะมาบอลเหลืองบอลเหลืองดำเหลืองอ่ะ
โอเคพี่
สวยบอลนี้
เอ็กซ์ตร้าบอลเนาะ
อุลตร้าบอลนะ
อ๋อแต่บอลจำชื่อไม่ค่อยได้
บอลนี้อุลตร้าบอลเนี่ยพี่ปายครับมันสามารถเขาเรียกว่าข้อมูลของอุลตร้าบอลเนี่ยพี่
ได้ครับได้
จับเกิน10 turn ใช่ไหม
ใช่ครับ อุลตร้าบอลมันจะดีกว่าบอลเบสบอลคือยกระดับขึ้นมาหนึ่งระดับ
ฮะ
แล้วก็โอกาสในการจับสำเร็จสูงกว่าเหมือนโปเกบอลนี้ถ้าเราจับเนี่ยถ้ามอนตับไม่มอนเกินเลเวล30
ครับ พี่ไบร์ทวางเรื่อยๆเลยครับ
ยาก
วางเรื่อยๆเลยพี่3แถวไปเลยครับ
หมดละฮะสีดำหมด
เราไปเก็บเพิ่มใช่ไหมไอพี่ทำส่วนตูดกันไหมส่วนตูดเรายังไม่มีกันเลย
อะไรฮะ
ส่วนตูดอะพี่ส่วนตูดของไอบอลเนี่ย
ตูดใช้แร่เหล็กทำเป็นครับ
ครับผมเหล็กทำเลยพี่เอาเหล็กมาคราฟเลยฮะ โอเคก็เราทำบอลแดงต่อครับ
มีกะว่าจับแรงครับ
โอ้พี่แบบป๊าบึ๊บป๊าบึ๊บพี่น้องเลยลืมดิน้องๆเราเล่นกันหลายคนพี่
คนนี้ก็ป้าอีกคนนี้ก็ป้าเลย
ถ้านับ <laughs> ลำบากพวกเราตีเนี่ย
โอ้ยอย่างนี้ง่ายกว่าเยอะ
เดี๋ยวออกไปหาแอปพลิคอตดำแป๊บนึงฮะ
ไม่ใช่ part ต่อไปน้องอยากตีตีกันเองเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่ไม่ต้องไม่ต้องเก็บมาให้แล้ว
ตีกันเองเลย
โอเคขอบคุณครับ
โอเค farmer รู้สึกว่า น้องกล้องมีคู่แข่งนะครับ น้องกล้องมีคู่แข่งนะครับ คลิปหน้าคงได้เจอกันกับเอิร์ธ รู้สึกว่ากล้องวันนี้กล้องได้เข้าห้องมาป่ะเบียร์เข้าไอ้กล้องเบียร์ไม่รู้จักกล้องนี่หว่า
อือฮึไม่รู้จัก
กล้องเข้ามาไหม เข้ามารู้สึกว่ากล้องบอกว่ากล้องนอนครับปื้มบอก
ผมกลัวมากเลยเนี่ย
โอเคบอลแดง1กอง
ผมกลัวมากเลยเนี่ย
เกตบอลครับชิ้นส่วนเกตบอล
ที่ไอต้นไม้สีดำอ่ะผมกลัวมากเลย
ไม่ใช่เกียรติฮะ ทำไมอ่ะ
ก็ มันสีดำใช่ไหมที่ต้นแต่พอเก็บมาสีเทา
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวนะน้องบดเอาตาช่างนี้นะอันเดียวเลยเอาตีเลยครับตีเลย อ่ะตีแล้วกึ๊บยกขึ้นเก็บเลยฮะโอเคต่อเลยครับไวกว่าครับ
ครับเกตบอลนี่ฮะเอาไว้จับโปเกมอนตัวใหญ่นะครับ ใช่ป่ะพี่
ครับ
เร็วไปไหม <laughs> โอ้โห โอเคพี่ออกแล้วครับ โอเคครับ โอเคเร็วไหมพี่เร็วไหมพี่นับ1 ถึง 3วิแล้วค่อยออกนะ โอเคฟุกออกไปแล้วครับ ลาตาย8 ชั่วโมงครับ
ก็คือนอน
เอาพี่ โอเคครับ
กลับมาแล้ว
ต่อเลย วางต่อเลยครับพี่โอ
หม้ดแล้วครับ
ยออก นี่พี่อยู่ผม6 อันครับ น้องน้อง เดี๋ยวเราต้องได้โปเกมอนของเราแล้ว
อะไรจะไปเจอ
ก็ใช้เวลาหลาย part อยู่เหมือนกันนะพี่เนาะ กว่าได้บอลมาเพราะมันต้องใช้ความอดทนนะฮะ อูถ้าเวอร์ชันเก่านะบอกไว้เลยว่าใช้ถ่านครับ
ใช่ครับ
ใช้ถ่านด้วย
สีฟ้ามันมองไม่เห็นว่ายุบยังไงเนี่ย
<laughs> โอเคฮะก็ โอเค เดี๋ยวเราส่วนตูดครับพี่ โอเคครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
ครับส่วนตัวเดียวครับ
ไม่ได้ดูแป๊บเดียวหญ้ามีครบแล้วหนึ่งชุด
<laughs> เหล็กอยู่กล่องสุดท้ายพี่
พี่เบิร์ด
โอ้โหเยอะเนี่ย
ประมาณ60กว่าได้
โอ้โห เดี๋ยวเราดูตูดนี่ฮะดูส่วนนี้พี่ดู โอ้โห ดูดิดูมอนดิ
พี่บอส ผมกลายร่างฟอสซิล
โอ้เยอะ เยอะมากดูดิพี่
สนใจทำหน้าที่ที่เหนื่อยที่สุดนะฮะ ขาปุ่ม
ครับผม <laughs> อ๋อคือสนใจหน้าที่โอเคผมสนใจหน้าที่ที่ง่ายสุดแล้วกันพี่การทำตีบอลเหมือนเดิมแล้วกันพี่ โอเคครับรู้สึกว่า
เนี่ยฮะ32 อัน
โอเคพี่
เหล็ก32 อันได้ตูดมา50
โอเคครับ โอเค16 15อันได้เหล็กมา25อันครับได้ตูดมา25อัน โอเค
มาเลยครับมาตุ๊บตุ๊บต่อ
ตุ๊บต่อเลย เอาพี่เอาเหล็กไปเอาตูดไปครับเอาตูดไปครับ ฮึบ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 อึก3 วิเหมือนเดิมพี่ เร็วไปพี่เร็วไปเร็วไป <laughs> ใจเย็นก็ได้ วันนี้วันอังคารคลิปก็คงได้ลงประมาณวันพฤหัสนะพี่เนาะ
วันนี้วันจันทร์ไหมครับ
พฤหัส
วันนี้วัน
วันจันทร์คลิปว่าลงมาวันพุธ
เสาร์
พออัพมันอัพหลายคลิปมันต้องค่อยๆตัดต่ออีก
วันนี้วันเสาร์ไม่ใช่เหรอ
วันนี้วัน
เอ้ยอาทิตย์
อาทิตย์นะฮะ วันนี้วันจันทร์แล้ว วัน part ที่20ครับตีบอลแบบ hardcore นะฮะ ใครไม่ดูก็กดข้ามไปครับ <laughs> คือมันมีแต่ตีบอลแต่ตอนเนี้ย
มีแต่ตีตีตีเข้าป่า
อันนี้ไม่ดูไม่ว่า
ใครที่ชอบพวก
ฝนตก
พี่แต่ละคนนะฮะก็ชอบพี่ไบค์ก็ชอบพี่เบียร์ก็ชอบเอิร์ธก็แต่ละคนก็ช่วยกดแชร์นะฮะว่า เออจะประค้อนพังครับพี่ ค้อนพังแล้วครับ
ตอนพังผมมีอยู่หนึ่งอันแต่ว่าไม่ได้อยู่แถวบ้าน
ค้อนยังไม่ได้เลยพี่ ต้องไปขอยืมทอซะละ
ทอ
เปียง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 
อ๋อเทพเจ้าสายฟ้าเนี่ยฝนตกพอดีเลยเนี่ย
เฮ้ย
รีบมาออกของดิ
ทออะไรฮะ
ทอผ้าครับ
เอาละครับคิดว่าทอ
ทอผ้าครับ
ไม่เอาเดี๋ยวเลท
ไม่เอาเลทครับไม่ติดเลทแล้ว
ไม่จริง โอ้ไม่กินเลยแล้วคนที่พูดอะติดตลอด
เออ ตอนนี้พี่ไบร์ทพี่ปายของเรานะฮะใช้สมาธิมากครับในการวางบอลครับ เพราะพี่ต้องใช้สมองนับตลอดเวลา3 วิ 3 วิ 1 2 3 6
อ๋อปวดฉี่ครับ
อ๋อ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเรา ท้าบอลเสร็จเดี๋ยวเราไปให้พี่ไบร์ทไปเข้าห้องน้ำสักครู่นะฮะ
กินน้ำเยอะปวดฉี่
เหมือนกันพี่
เป็นคนหนึ่งที่ขาดน้ำวันหนึ่งอย่างน้อยก็3 ลิตรอะ
ผมชอบทานน้ำเปล่าพี่น้ำสีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่เหมือนพี่น้ำเปล่าต้องไม่เย็นด้วยนะ
เพื่อบัวน้ำอะไร
น้ำเปล่าอุณหภูมิปกติ
น้ำปั่นเป๊ปซี่ กาแฟอ๋อน้ำเปล่า น้ำเปล่าปะ
กาแฟไม่กินครับ
น้ำเปล่าปั่นยิ่งดีเลย
เนี่ย
ผม
น้ำเปล่าปั่นเปลือง
ต้องกุหลาบสีแดงเจอแล้ว
อ่ะ
เติมไฟหน้าดูน้ำเปล่าปั่น
น้ำเปล่าปั่นครับ ปลาเขาไม่ทุกขวดก็บุญแล้วพี่
ไม่หาปลาหัวเนี่ย
<laughs> โอเคฮะทุบบอล hardcore นะ
Hardcore หรือ hard นิ้ว
ปวดนิ้วเลยอ่ะ <laughs> คือพี่ขี้ค้างพี่เป็นไรเว้ยแต่คนที่ปวดนิ้วอ่ะ คือพี่ปาย โบะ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  <laughs> ไอ้นั่นเป็นไรอ่ะ
เบียร์ไปทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ว่ายลาวาแทนน้ำ
นะ เปล่าไปหากุหลาบมาแล้วขี้เกียจเดินกลับมาฆ่าตัวตาย
อ๋อ
แล้วตกลงได้กุหลาบกลับมาไหม
ได้
โอ้ยยังได้
ได้มาหนึ่งอัน
โอเคครับ
เฮ้ยจะบอก
เสร็จแล้วครับ
ตอนนี้เรามี iron นะฮะ
มึงออกไป
โอเค
ออกไป ออกไป
หก
พี่โบ๊ทวัวเกิด
หนึ่งกองพี่เราจะ craft เป็นอะไรดีครับพี่ไบร์ทมาดูในกล่องเลยครับ
คอร้ายเลย
ครับบอลอะไรดี
บอลแดงไหม
อะไรเอาชิ้นส่วนที่มีนะฮะดึงมาหมดก่อนเลยนะ
โอเคดูอันเราอย่างละครึ่งเท่ากันเหรอพี่
มันขาดชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดนะ
คือปุ่มครับ ไม่มีใครเผาด้วยครับ เฮ้ยเรามีหินหยาบเยอะพี่ไม่เป็นไร
พี่บอส ผมได้แล้ว
โอ้ยโปเกบุ๊กเฮ้ยโปเกบุ๊กมาแล้วโปเกเด็ก
เด็กเด็ก
ทำให้พวกพี่บ้างเนี่ยอยากได้มั่งเลยโปเกเด็กอะ
หากุหลาบกินเนี่ย
เล่น เล่นโปเกมอนนี่โปเกเด็กมันดูยังไงไม่รู้อะ
ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเปิดฮะ
โปเกเด็กต้องใช้ดอกกุหลาบด้วยเหรอ
ใช้ย้อมสีไง
ใช้กี่อัน
ใช้สองอันเอาให้เป็นสี
สองอันเดี๋ยว
หน้าบ้านหาง่ายตายจะเดินไปไหนไกลวะเวีย
เดินไปทางไหนวะเวีย
เดินไปเคทีมา
เดินไปทำไมอ่ะตรงนี้สองสามดอก
หน้าบ้านเต็มเลย
มีอยู่สองดอก
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
เนี่ยตรงฟาร์มเนี่ยมีอยู่สองดอกเนี่ย
ไหนวะ ทำไมเมื่อกี้ไม่เห็น
เนี่ยสองดอก
โอเคเราออกไปดูฟาร์ม
โอ้มองไม่เห็นจริงๆด้วยโอ้ยแหละมองไม่เห็น
บ้างดีกว่าครับ
เดี๋ยวนะผลไม้นี่ได้มาครบทุกสีแล้วฮะยังขาดสี
โอ้ยใครปลูกต้นสีดำเกินออกมาเนี่ยดูไม่เป็นระเบียบเลยต้องทุบครับเอาค้อนทุบเฮ้ยเมื่อกี้ค้อนพังไหมเหรอ ครับ
เหรอค้อน
ไม่มีผลสีม่วงเหรอ
ผลสีม่วงที่ไหนมีพี่ ทำเอ็มบอลหรือไงครับ
ม่วง อ่าฮะ
เฮ้ยค้อนพังไม่มีบอลเอ็มบอล drop ได้อย่างเดียวพี่เป็น item rare นะ
ใช้มือก็จบ
อ๋อคิดว่าทำได้เรายังทำเป็นอ่ะ
ทำได้นะโหดเกินไปพี่ ทุกคนไม่ต้อง
เนี่ย
ทำไปแล้วทำแต่เอ็มบอลอย่างเดียว
จริง
เอ็มบอลในปางเดียวเลยไม่ต้องลุ้นเลยว่าติดว่าวจะว่าวไม่ว่าว
ครับถ้าปาบอลคนอื่นเนอะ
โอเคฮะเดี๋ยวตอนนี้เราก็ เริ่มนะฮะ ฝนตกนะครับฝนเริ่มตกนะก็ตอนนี้นะฮะดวงวินเราจะเข้าไปกับผู้กล้าทั้งสองนะฮะเราจะ ให้พี่แท็นะฮะสั่งนะฮะสั่งว่าเราจะควรทำภารกิจอะไรนะฮะก็ตามดูตอนต่อไปนะฮะก็ แม่งไปคนโอพีแล้ว ตลอดอะมีเวลาไม่ได้ มีช่องเล่นไม่ได้กูจะเล่นอย่างเดียวเลย โอเคครับพี่บายครับเดี๋ยวต้องไปทำอะไรต่อดีพี่ การสะสม
มาครับโปรบอลฮะเดี๋ยวทำแผ่นภาพให้ดูดีกว่าเดี๋ยวเขาบางคนเขาครับไม่เป็นน้องเขาอะ
โอเคครับโอเคครับผม
ทำแผ่นภาพแปะไว้ให้มีหนังสัตว์ไหมเนี่ย
ใช่ หนังสัตว์หาจากไหนพี่
วัวมาก่อน วัวครับวัวมิลเชคมิลเชค
เฮ้ยบัวมีเหรอไม่มีบัวเนี่ยอ๋อ
นี่
ครับ
มิวทูไอ้อะ
มีวัวมิลเชคหรือไม่ก็วัว
มิว
พี่บอส
กระทิง
มันชื่อว่า
อ่ะ
มิวทูไอ้มันชื่อว่าอะไรนะ
จะบอก
มิลเชค
มันชื่อมิวเชคเหรอมิวแทงพี่
นิ้วแทง
อ่า
นิ้วแข็ง
มิลเชคเราเรียกมิลเชคใช่
จะบอกว่าใกล้ๆบ้านถ้าเกิดอยากได้หนังวัวรีบมาเลยมีทอรัสหลงอยู่ตัว
เฮ้ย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 หิวแล้วไปแล้วครับโอ้
เฮ้ยอย่าลงน้ำอย่า
แต่
โอ้
ไปอย่าไป
โอ้ Frame rate ตกอยู่ที่20ครับโอ้โหตกรวดมากเลยฝนตกเนี่ยเป็นอะไรที่ lag นะบางคนคอม lag เลยนะแต่คอมพี่
ใช่ครับคอมแหลก
ใช่คอมผม
แหลกสิ
ปรับเป็นภาพระยะใกล้ฮะจะไม่แหลก
โอเค พี่ผมปรับแบบสุดเลยอะ
ผมปรับอยู่แล้ว
ปรับแบบสุดแล้วก็ frame rate อย่างสูงสุดแบบสูงสุดทุกอย่างอะพี่โอ้โหสบาย
พี่โบ๊ทเห็นผมปะ
ของพี่บางกลางหมดเลยนะนี่
นี่ ผมสูงทุกอย่างเลยพี่
พี่โบ๊ทเห็นผมปะ
บางหมดเลยไม่กล้าเปิดมากกระตุก
พี่ครับบิวแทงนี่ธาตุอะไรครับพี่ ธาตุพืชปะ
ถ้าธรรมดาครับ normal
ธาตุธรรมดา normal นะฮะก็เราจะ สู้เลยครับใช้ ฟูจิ บานะนะฮะ เอ้ยไลจูเอาผิดตัวโทษครับ ได้หนังสัตว์หนึ่งชิ้น
จะได้หนังสัตว์ไปเยอะจะได้ทำแผนภาพให้น้องๆดู
ได้พี่เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ฮะขาไปดูก็ได้มั้งพี่บางทีคนไม่เป็นเนาะมาเล่นใหม่
ใช่ครับคือทำแผนภาพเปิดให้ดูน้องก็ได้เห็น
เออรู้สึกว่ามาเล่นก็นี่ก็รู้สึกว่าน้องๆมาเล่นก็บอกว่าเล่นโปเกมอนกันเป็นหมดเลยนะพี่
น่าจะใช่นะแต่ส่วนใหญ่คนเขาทำเป็นอ่ะ
ใช่
บางคนก็เริ่มเล่น
เฮ้ยอิเล็กโทรอิเล็กคิด โอ้ yes โปเกมอนธาตุสายฟ้าครับ
ผมเจอเอเนบู
อิเล็กโทรอยู่ข้างบนนะฮะอิเล็กคิดตัวเล็กๆนะครับ นี่ฮะอิเล็กโทรนะฮะโปเกมอนธาตุสายฟ้านะครับผม เราจะลองจับมาดูดีกว่าเราอยากได้ตัวนี้ไหม เราอยากได้โปเกมอนพีจอสนะฮะก็คือพีเจียนนั่นแหละ เราฆ่าทิ้งแล้วกันครับ บางคนถามพี่ถามว่าพี่โบ๊ททำไมไม่เก็บโปเกมอนพี่โบ๊ทฆ่าทิ้งอย่างเดียวเลย บอกตรงๆว่าพี่ไม่มีบอล แรกๆ ไม่มีบอลจริงๆนะพี่มัน
โอ้โหโอ้โห เทรนเนอร์ลุมล้อม3-4 คนแล้วเลยอีกจุกนึงเนี่ย
โหสบายเลย ถ้าจับไม่ได้ผมจะฆ่าตัวนี้ทิ้ง
จับอะไรอ่ะ
นี่คือดวงของเจ้าจะให้ข้าจับไหมเฮ้ยเบียร์เอ้ยจับได้ครับอิเล็กโทครับพี่เบียร์พี่เจอนี่ละต้นไม้สีแดงเดี๋ยวเราต้องเต็มเลยเบียร์เดินไปไหนว่าไกลเขตหินมงหินหิมะ โอเคเราจับอิเล็กโทได้นะฮะเดี๋ยวเราก็ อิเล็กบัสมันชื่อว่าอิเล็กบัสนะฮะไม่อิเล็กโทนะโทษทีครับขออภัยนะอ่านผิด
เจอตัวฉกาจ
โอ้โปเกมอนธาตุเรียนธาตุอะไรเนี่ยธาตุนั่นเป็นธาตุไอ้นี่
หนูเหลืองหนูเหลือง
หนูเหลืองเฮ้ยบอส
ลองโดนตบหน้าสั่นนะ
นี่ฮะโอ้โหไม่ใช่ครับไม่อยากจับนะฮะก็ เฮ้ยพี่นี่ชื่อว่าอะไรนะ โปเกมอนของ
เวลเพก
เฮ้ยเมกาจูพี่
อันไหนเห็นแล้วจะจับ
ปิกาจู
รอจับอยู่เนี่ย
โอ้ จับไพ่พี่
เอาเลยเอาเลยแต่ว่าไม่เอามันตัวนี้ฮะโอ้ย
เดี๋ยวปิกาจู
ไลจู
รุ่นพี่จะรุ่นน้องครับรุ่นพี่จะรุ่นน้องฮะตบเลยครับได้โกสโตน
ใครจะเอาปิกาจูนะ
พี่ไม่เอาไม่เอาตัวไม่เอาจะเอาเมกาจูให้พี่ครับ
เรียบร้อยครับติ
ถ้าว่าวฆ่าทิ้งครับ
ดครับติด
ไพ่บอล 2ลูกครับ
อ๋ออยู่นี่
ตายเลยเพราะติด
ติดปะ
พี่โบ๊ทได้ค่าวัวไปยัง
ฆ่าไปแล้วมิวแทงโอเคติดครับได้โปเกมอนธาตุนี่ครับ3
ไหน
2ตัวครับอิเล็กบัสนะก็พิกาจูนะฮะ
ถ้าชื่อญี่ปุ่นนะ
ชื่อญี่ปุ่นก็อิเล็กบัสเหมือนกันอิเล็กคิส
ไม่ใช่
ชื่ออิเล็กคิส
เอเลบูเอเลบู
อิเลบูโอเคโอเคครับ
ส่วน
เราได้เมกาจูครับเดี๋ยวต้องให้พี่ไปแลกเลยใช่ไหมพี่
ร่างแรกชื่อเอเลคิส
หรือว่ายังไงเอาก่อนปะ
ตัวที่ผมเจอมันไม่ใช่มิวแทงนะมันเป็นวัวตัวใหญ่ๆไบซันนะ
อ่ะไอ้นั่นก็ได้หนังครับ มีสองตัวที่ได้หนังคือไอ้วากาตีคนหนึ่ง
โอเคครับตอนนี้ฝนตกนะฮะก็เดี๋ยวเราโอ๊ยเจอทาสู้ เจอตัวอะไรอะ
อีเชเล็ก ลูกคาบิคอน
ลูคาบี
กอมเบ
ก้อนนะฮะก็ เป็นร่างแรกของคาบิกอนเนี่ยพี่
ใช่
คาทิ้งครับ
ชื่อกอมเบจำได้
คาบิกอนนี่โหดนะถ้าใครคิดว่าไม่โหดผมว่าโหดนะคาบิกอนเนี่ย
คือมันมี skill หลับแล้วเพิ่มเลือด
ใช่
ตดใส่หน้าฮะ
โอ้ไรรู้สึกว่าไลจูรู้สึกว่าซีจิมี
อะไรเนี่ยไอ้งูนี่เลื้อยไปก็เลื้อยมาเอา
เอ็กซ์บัสลุยตัวใหม่เจ้าข้าเลือกเจ้าเลี้ยว ลุยเลยฮะก็
กระจูจะโดนจับไหมเนี่ย
โอ้เวจูจับไปแล้วอะ
ไม่ใช่จะโดนจับหรือเปล่า
ฆ่าทิ้งเลยครับ ไม่มีใครเล่นธาตุนี้ฮะก็เป็นโปเกมอนที่ถามว่ามันไม่เกี่ยวว่ากากถ้าเลี้ยงก็ดีคือว่าถ้าเลี้ยงดีๆมันโปเกมอนไม่กากนะฮะ บอกตรงทุกตัวเก่งหมดนะครับอยู่ที่การดูแลของเรานะครับ
ใช่ครับอยู่ที่การเลี้ยง up skill เฮ้ยเจอบอส
ปิกาจูจะโดนตำรวจจับนะ
ทำไมอ่ะ
รัฐบาลเขาให้ไฟฟ้าแค่220 โวลต์
อ่า
ปิกาจูมันใช้เท่าไหร่อ่ะ แสน
โอเคจบ
เจอบอสมาเร็วบอส
ครับ
บอลอะไร
โอเคฮะก็เดี๋ยวเรามาต่อที่
ยีราฟ
part เราเลยไปเยอะแล้ว20 ทีแล้วเลยเราไปต่อที่ part 21ครับเดี๋ยวเราไปล่าบอสกันดีกว่าโอเคฮะก็เดี๋ยวเราต่อไปขอบคุณทุกไลค์ทุก subscribe นะช่วยกดไลค์ช่วย subscribe นะครับขอบคุณครับผม ต่อที่ part 20 21นะ